สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงจับตาดาวพระเสาร์ที่กำลังเดินโคจรวิกลคติพักองศา ในช่วงวันที่ 1 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 4 พฤศจิกายนนี้ ว่าจะส่งอิทธิพลเช่นไรกับดวงชะตาของชาวราศีพิจิกกันบ้างค่ะ และก่อนที่เราจะไปฟังคำพยากรณ์กันนะคะ เรามาทำความรู้จักกันกับชาวราศีพิจิกกันสักนิดนึงก่อนค่ะ สำหรับราศีพิจิกนั้นนะคะ ถือว่าเป็นราศีกลางธาตุน้ำค่ะ มีดาวพระอังคาร ซึ่งถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งสงครามเป็นดาวประจำตัวค่ะ แล้วก็ยังเป็นภพมรณะของดวงโลกและดวงเมืองอีกด้วยนะคะ จึงส่งผลให้ชาวราศีพิจิกนั้น มักจะมีความสงบเยือกเย็น ปรับตัวง่าย มีความชาญฉลาด มีความคิดซับซ้อน เก็บซ่อนความรู้สึกได้ดี มีความเชื่อมั่นในตัวเอง เป็นคนกล้าได้กล้าเสีย กล้าสู้กล้าชน แล้วก็ถือว่าเป็นนักสู้ที่เข้มแข็ง มีความสามารถในการแข่งขันดีค่ะ ใจคอเด็ดเดี่ยว ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ อีกทั้งยังมีเสน่ห์ มีความลึกลับน่าค้นหา ส่วนใหญ่จะมีในตาคมมีเสน่ห์ราวกับมีเวทมนต์อีกด้วยนะคะ อีกทั้งยังเปี่ยมล้นไปด้วยพลังทางเพศ มีโลกส่วนตัวสูง มักสนใจในศาสตร์ลี้ลับเร้นลับ ชอบในเรื่องของของเก่าของโบราณ มี sixth sense ที่ดี มีความสามารถในการคาดการณ์ล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ เป็นคนฝันแม่นค่ะ มีจิตสัมผัสพิเศษ และหากเป็นนักพยากรณ์ ก็มักจะมีพรสวรรค์พิเศษ ทำให้สามารถทำนายดวงได้อย่างแม่นยำอีกด้วยค่ะ โดยการทายดวงของอาจารย์กบนั้นนะคะ เน้นทายดวงที่ลัคนาราศีเกิดค่ะ และสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิด ก็พออนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดดูได้เช่นกันนะคะ ทีนี้เรามาดูแนวโน้มกันค่ะว่า ในช่วงที่ดาวพระเสาร์เดินโคจรวิกลคติพักองศาในระยะเวลา 126 วัน หรือโดยประมาณ 4 เดือนนะคะ ว่าดวงชะตาของชาวราศีพิจิกจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ซึ่งอิทธิพลของดาวพักองศานั้นนะคะ ก็จะหมายถึงพลังงานของดวงดาว จะถูกดึงรั้งสวนกระแสการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า หรืออีกในหนึ่งก็คือการเดินถอยหลังของดวงดาวนั่นเองค่ะ โดยครูโหรท่านได้กล่าวไว้ว่า หากเราจะฝืนกำลังของดวงดาว โดยผลักดันเพื่อให้ทุกอย่างเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ก็จะต้องใช้กำลังบังคับขู่เข็น ซึ่งถือว่าไม่เป็นผลดีนะคะ และในระยะที่ดวงดาวเดินโคจรวิกลคติพักองศา เราก็ควรจะปล่อยให้เป็นไปตามกระแสของดวงดาวค่ะ นั่นก็คือการชะลอตัว การรอคอย การพักผ่อน การย้อนกลับ การใคร่ครวญไตร่ตรอง การทำซ้ำ การตอกย้ำความคิด การเก็บกวาดสิ่งที่รกรุงรัง รวมไปจนถึงการกลับคืนสู่ถิ่นฐานค่ะ ซึ่งนิยามในทางโหราศาสตร์นั้นก็ได้กล่าวถึงดาวเสาร์ไว้ว่า โทษทุกข์ให้ทายเสา และโดยทั่วไปเมื่อดาวพระเสาร์เดินโคจรวิกลคติพักองศานะคะ ก็มักจะส่งผลให้โดยภาพรวม มักจะเกิดโจรผู้ร้ายชุกชุมค่ะ อีกทั้งยังหมายถึงเกิดความเสียหายกับชีวิตและทรัพย์สินของผู้คนได้ง่ายขึ้นอีกด้วยนะคะ สำหรับชาวราศีพิจิกนั้น ดาวพระเสาร์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะค่ะ ซึ่งเรือนสหัชชะนั้นนะคะ ก็จะหมายถึงการเดินทาง การติดต่อสื่อสาร การประสานงาน การวิ่งเต้น ชื่อเสียง มิตรภาพ ความใกล้ชิดสนิทสนม สังคม เพื่อนฝูง รวมไปจนถึงพี่น้องที่อยู่ในท้องเดียวกันค่ะ และเมื่อดาวพระเสาร์เดินโคจรวิกลคติพักองศานะคะ ก็อาจจะส่งผลให้เรื่องดังกล่าวข้างต้นนี้มีปัญหาขึ้นได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น อาจจะเกิดปัญหากับบุคคลใกล้ชิด อาจจะมีเหตุเข้าใจผิดกับพรรคพวกเพื่อนฝูง หรือว่ากับญาติพี่น้อง หรืออาจจะถูกนินทาว่าร้าย และทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงได้ค่ะ หรือบางท่านที่อาจจะกำลังติดต่อสื่อสารวิ่งเต้นประสานงานอะไรอยู่ ก็กลับให้มีเหตุต้องสะดุดติดขัดหรือว่าต้องรอคอยขึ้นมาค่ะ เช่นบางทีอาจจะกำลังพูดคุยกำลังซื้อขาย ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนที่อยู่อาศัยที่ดินหรือว่าเรื่องอื่นๆนะคะ ที่กำลังจะสำเร็จอยู่แล้วเชียว บางทีก็อาจจะมีเหตุให้ต้องเลื่อนออกไปเป็นต้นค่ะ หรือสำหรับบางท่านนะคะ บางทีก็กำหนดในเรื่องของแผนการเดินทางเอาไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ก็กลับมีเหตุให้สะดุดติดขัด ต้องเลื่อนการเดินทางออกไปเป็นต้นค่ะ และในช่วงที่ดาวพระเสาร์เดินโคจรวิกลคติพักองศาแบบนี้นะคะ ก็อาจจะเกิดปัญหาในเรื่องของมิจฉาชีพหรือว่าหัวขโมยขึ้นได้ค่ะ ดังนั้นท่านก็ควรจะต้องดูแลในเรื่องของการล็อกประตูรั้วประตูบ้านให้ดีนะคะ แล้วก็ควรมีความรอบคอบให้มากๆ ทุกครั้งที่ท่านทำธุรกรรมทางการเงิน เพราะว่าอย่างน้อยค่ะ ก็อาจจะช่วยป้องกันได้ในระดับเบื้องต้นเลยนะคะ และสำหรับท่านที่ต้องการเสนอผลงาน หรือว่าเสนอโครงการใดๆในช่วงที่ดาวพระเสาร์เดินโคจรพักองศาแบบนี้ ท่านควรต้องตรวจสอบให้รอบคอบค่ะ หรือว่ายังไม่พร้อมนะคะ ก็ควรจะชะลอตัวออกไปค่ะ อีกทั้งผู้ที่ต้องการลงทุนหรือว่าต้องใช้เงินเป็นจำนวนมากๆนะคะ รวมถึงการขยับขยายในเรื่องของกิจกรรมการงาน หรือว่าขยับขยายกิจการร้านค้า ขยับขยายสาขา ในช่วงนี้ก็ควรจะต้องคิดให้รอบคอบเป็นพิเศษเช่นกันค่ะ โดยครูโหรท่านกล่าวว่า เมื่อดาวใหญ่พักองศานะคะ เราควรงดการริเริ่มโครงการใหญ่ๆออกไปก่อนค่ะ อีกทั้งเมื่อดาวพระเสาร์เดินโคจรวิกลคติพักองศานั้น หากเราจะทำอะไร เราก็จะต้องคิดไตร่ตรองให้รอบคอบเป็นพิเศษก่อนลงมือทำค่ะ เพื่อป้องกันข้อผิดพลาดนะคะ และหากเรามีสิ่งที่ค้างมาในช่วงก่อนหน้านี้ ในช่วงนี้ก็สามารถนำมาสานต่อ เพื่อทำให้สำเร็จลงได้ค่ะ บางท่านนะคะ ถ้ามีสินค้าค้างสต็อกอยู่ ในช่วงนี้ก็สามารถนำสินค้าค้างสต็อกเหล่านั้น ออกมาขายเพื่อสร้างกระแสเงินสดให้กับกิจการร้านค้าของท่านได้เลยค่ะ สำหรับท่านที่กำลังตัดสินใจว่าจะกลับไปยังถิ่นฐานบ้านเกิดเดิมดีหรือไม่นะคะ ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่ง ถ้าคิดว่าจะกลับคืนสู่ถิ่นฐานก็สามารถกลับได้เลยค่ะ ส่วนท่านที่ได้เลิกล้างห่างไกลกับคนรักไปนะคะ และท่านอยากจะงอนง้อขอคืนดี ก็ถือว่าในช่วงที่ดาวพระเสาร์เดินโคจรวิกลคติพักองศาแบบนี้ ถือเป็นช่วงเวลาที่สามารถงอนง้อขอคืนดีแล้วหวังผลได้เลยค่ะ สำหรับเรื่องความรักนั้นนะคะ การที่ได้มีโอกาสพบกันรักกัน ถือว่าเป็นวาสนาที่มีร่วมกันค่ะ และถ้าต้องเลิกล้างห่างไกลกันไปก็ถือว่ามันเป็นโชคชะตา หากท่านได้รีเทิร์นกลับมาก็ถือว่าเป็นพรหมลิขิตนั่นเองค่ะ และสำหรับการเดินโคจรวิกลคติพักองศาของดาวพระเสาร์นั้นนะคะ ก็ไม่ได้มีแต่ผลด้านร้ายเท่านั้นค่ะ และจะมีข้อดีเป็นพิเศษด้วยซ้ำไปค่ะสำหรับบางท่านที่มีดาวพระเสาร์ในพื้นดวงกำเนิดพักองศานะคะ ซึ่งจะถือว่าในช่วงเวลา 4 เดือนต่อจากนี้นะคะ ที่ดาวพระเสาร์เดินโคจรบนท้องฟ้า เดินสอดคล้องกับดาวพระเสาร์ในพื้นดวงกำเนิดของท่าน ซึ่งถือว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีพิจิกมีแนวโน้มที่จะมีชื่อเสียง หรือได้รับการยอมรับในแวดวงสังคมหรือว่าแวดวงการงานเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการทราบว่าในพื้นดวงกำเนิดของตัวท่านนั้น มีดาวพระเสาร์พักองศาหรือไม่นะคะ ท่านสามารถเข้าไปผูกดวงได้เองฟรีเลยค่ะ ที่เว็บไซต์พยากรณ์ .com โดยให้ท่านเลือกวิธีการผูกดวงแบบสุริยญาตินะคะ แล้วก็ให้ท่านดูในบรรทัดที่บอกรายละเอียดของดาวพระเสาร์หากมีตัวอักษรย่อพอพานปรากฏอยู่ นั่นแสดงว่าในพื้นดวงกำเนิดของท่านมีดาวพระเสาร์พักองศาค่ะ ซึ่งก็จะกลายเป็นเรื่องที่ดีกับท่านเลยนะคะ ว่าในช่วงวันที่ 1 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 4 พฤศจิกายนนี้ เป็นเวลาโดยประมาณ 4 เดือน ว่าสิ่งที่ท่านปรารถนาก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะ ยกตัวอย่างเช่นในช่วงนี้ท่านจะมีชื่อเสียงหรือว่าได้รับเกียรติยศอะไรบางอย่างเพิ่มขึ้น รวมถึงได้รับการยอมรับในแวดวงสังคมหรือว่าในแวดวงการงาน มีความสำเร็จทางด้านการงานดี เรื่องเงินเงินทองทองก็มีแนวโน้มว่าจะคล่องมือมากขึ้น รวมไปจนถึงเรื่องการติดต่อวิ่งเต้นต่างๆ ไม่ว่าจะติดต่อในเรื่องของการซื้อหรือการขาย เช่นอาจจะซื้อขายบ้านที่ดิน คอนโด อสังหาริมทรัพย์ต่างๆ รถยนต์ รวมไปจนถึงเรื่องอื่นๆที่ท่านปรารถนานะคะ ในช่วงนี้ก็มีแนวโน้มว่าจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะ อีกทั้งในช่วงนี้นะคะ ถือว่าสังคมและผู้คนเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะนำพาความโชคดีมาให้กับท่านค่ะ อีกทั้งท่านเองเนี่ยอาจจะไปมาหาสู่กับญาติพี่น้องหรือกับพรรคพวกเพื่อนฝูงเพิ่มมากขึ้นนะคะ หรืออีกในหนึ่งค่ะ ท่านอาจจะได้โชคลาภจากพรรคพวกเพื่อนฝูงหรือว่าจากพี่น้องก็เป็นไปได้นะคะ โดยครูโหรท่านก็ได้กล่าวไว้ว่าท่านที่มีดาวพระเสาร์ในพื้นดวงกำเนิดพักองศานะคะในช่วง4เดือนต่อจากนี้ก็จะเปรียบเสมือนดังว่าโอกาสที่เคยผ่านไปแล้วเนี่ยจะย้อนกลับมาหาท่านอีกครั้งค่ะเหมือนดังคนที่ตกรถโดยสารเพราะไปไม่ทันเวลานะคะแต่รถโดยสารคันนั้นเนี่ยอาจจะย้อนกลับมารับท่านอีกครั้งและสำหรับบางท่านค่ะก็อาจจะหมายถึงโอกาสที่ได้ตักตวงเอาไว้บ้างแล้วนะคะแต่ท่านยังตักตวงได้เพียงบางส่วนยังได้ไม่จุใจและคิดว่าโอกาสนั้นได้เลยไปแล้วนะคะแต่ในช่วงนี้ก็กลับเป็นว่าโอกาสเหล่านั้นจะย้อนกลับมาหาท่านอีกครั้งค่ะเพื่อให้ท่านได้มีโอกาสตักตวงเพิ่มเติมนั่นเองก็เหมือนที่โบราณท่านได้กล่าวไว้ว่าน้ำขึ้นก็ให้รีบตักค่ะซึ่งตัวท่านเองก็อาจจะได้ตักตวงเอาไว้แล้วนะคะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยอาจจะมีเพียงขันเล็กๆที่ตักตวงผลประโยชน์หรือว่ารายได้เอาไว้บางทีเนี่ยอาจจะทำให้ท่านได้น้ำไว้ยังไม่จุใจค่ะและในช่วงที่ดาวพระเสาร์เดินโคจรพักองศาแบบนี้นะคะก็เปรียบเสมือนดังว่าน้ำกลับขึ้นมาอีกครั้งทีนี้ก็อยู่ที่ว่าท่านจะใช้เพียงขันเล็กๆใบเดิมหรือว่าจะใช้กระป๋องมาตักเพิ่มหรือบางคนเนี่ยอาจจะไปหาคนมาช่วยตักเพิ่มทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการของท่านแล้วละค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนะคะถือว่าเป็นการทายดวงโดยภาพรวมค่ะอาจจะไม่เป๊ะแบบ 100% นะคะเนื่องจากว่าพื้นดวงกำเนิดของแต่ละบุคคลนั้นก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองค่ะ และหากท่านต้องการทราบรายละเอียดว่าดาวพระเสาร์ที่เดินโคจรวิกลคติพักองศาในช่วงวันที่1กรกฎาคมจนถึงวันที่4พฤศจิกายนนี้นะคะว่าจะให้คุณหรือว่าให้โทษกับดวงชะตาของท่านมากน้อยเพียงใดท่านก็อาจจะต้องตรวจดวงชะตาเพิ่มเติมจากโหรส่วนตัวของท่านนะคะหรือว่าจะติดต่อตรวจดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบก็ได้เช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาดูการทำบุญเสริมดวงกันบ้างนะคะ หลวงปู่ล่าท่านเคยกล่าวไว้ว่าบุญนั้นไม่มีตัวไม่มีตนแต่มีฤทธิ์ค่ะนั่นก็หมายถึงบุญที่เราทำนะคะจะเป็นบุญญาฤทธิ์คอยอุ้มชูดวงชะตาของเราค่ะช่วงไหนที่ดวงเราไม่ดีบุญก็จะคอยอุ้มชูดวงชะตาของเราไม่ให้ตกอับจนเกินไปและในช่วงไหนที่เราดวงดีนะคะบุญก็จะคอยอุ้มชูดวงชะตาของเราให้ดวงของเรานั้นดียิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเองค่ะ สำหรับการทำบุญนั้นไม่ว่าจะเป็นการทำบุญการให้ทานการรักษาศีลหรือว่าการเจริญภาวนาก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีทั้งสิ้นเลยละค่ะโดยอาจารย์กบก็จะขอแนะนำเพิ่มเติมถึงในช่วง4เดือนถัดจากนี้นะคะที่ดาวพระเสาร์เดินโคจรวิกลคติพักองศาครูอาจารย์ท่านก็แนะนำไว้ว่าในปีไหนที่ดาวเสาร์เดินจรเสียกับดวงชะตาไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของการเดินพักองศาหรือว่าการเดินจรเป็นกาลกินีตามหลักทักษา หรือว่าจะเดินจรในเรือนที่ให้โทษกับดวงชะตานะคะ ก็มักจะนิยมทำบุญแก้เคล็ดดาวพระเสาร์กันค่ะ ซึ่งก็จะนิยมทำบุญที่เกี่ยวข้องกับศพนะคะ ยกตัวอย่างเช่นทำบุญกับเมรุเผาศพ ผ้าห่อศพ โลงศพ หรือว่าทำบุญกับศพไร้ญาติค่ะ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะคะ ขอให้ท่านมีบุญรักษา มีเทวดาคุ้มครอง ให้ผีสางปกป้องให้รอดพ้นจากโพยภัย และจะหยิบจับทำสิ่งใด ก็ขอให้สำเร็จได้โดยง่ายค่ะ ท้ายนี้อาจารย์กบก็ขออวยพรให้ชาวราศีพิจิกทุกท่าน ขอให้ท่านโชคดีมีความสุข มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง ทำงานอะไรก็ขอให้เหนื่อยน้อยๆ ได้เงินมากๆ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองกันทุกท่านเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ อาจารย์กบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์กบในการผลิตคลิปดีๆ เพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และสำหรับท่านที่ต้องการตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบ ท่านก็สามารถติดต่อได้ที่ Line ID 0890034555 ค่ะ จะมีแอดมินรับจองคิวให้นะคะ และสำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย อาจารย์กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ